เป็นอะไรก็ไม่รู้ใครว่าเราจะสู้กันจริง อ๋อ แต่จะใครก็อยากปิ๊งเอาความจริงสิถอยประจำอ๋อ เพราะฉันหลงเธอจนออกจะว่าไป ได้แต่เอิงจริงๆพอจะน่าจริงจังขอไกล มันค้างพูดไม่ไหว เธอเป็นคนที่สุดแล้วแต่ว่าใจก็เปล่าอยู่ดี อ๋อ ใครก็เข้าไปตีซีจะไปสู้กับเขายังไง อ๋อ เพราะฉันหลงเธอจนออกจะว่าไป ได้แต่เอิงจริงๆถ้าเธอนั้นมีใจช่วยอะไรสัก อย่าง ได้ไหม อยากให้ช่วยมาจีบมาจีบฉันทีมาจีบมาจีบฉันที ฉันเหงารอนานแล้วจีบมาจีบมาจีบฉันทีมาจีบมาจีบฉันสักที ฉันถอดเสื้อผ้าได้แล้ว ไม่ใช่คนที่ดูดีไม่ได้มีอะไรเพื่อนก็เชียร์กันเท่าไรไม่เลยไม่มั่นใจ ก่อนนั้นเธออย่าเดินผ่านช่วยคนธรรมดาอย่างฉันสักครั้ง ได้ไหม อยากให้ช่วยมาจีบมาจีบฉันทีมาจีบมาจีบฉันที ฉันก็รอนานแล้วจีบมาจีบมาจีบฉันทีมาจีบมาจีบฉันสักที ฉันขอเธอผ่านจีบมาจีบมาจีบฉันทีมาจีบมาจีบฉันที ฉันก็รอนานแล้วจีบมาจีบมาจีบฉันทีมาจีบมาจีบฉันสักที ฉันขอเธอผ่านให้แล้ว
เอิร์ท V10 ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แม้ผมว่าปีนี้ หนุ่มๆในบ้าน AF ดูจะออกลีลาโดนใจสาวๆมากนะครับ
โอ้ยโดยเฉพาะเอิร์ธนี่แหละฮะ
ก็ ต้องถามสาวๆก่อนคุณทาทาว่ายังไงครับ
แหมฟังคอมเมนต์เลยไม่ได้เหรอคะ มันมีอยู่ในคอมเมนต์นะคะอามันเป็นมุกของหนูคอมเมนต์เลยแล้วกันนะคะ
เชิญเลยครับ
เอาเป็นว่าพี่จีบเอิร์ธก็ได้จ้ะ
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องทำอะไรมากดูดี <laughs> วันนี้เอิร์ธสบายกว่าอาทิตย์ที่แล้วเยอะเลยนะคะพี่ชอบอารมณ์พี่ชอบ เอิร์ธยิ้มยิ้มแล้วดีมากเลยยิ้มเยอะๆดีนะแต่ บ้าบอ สะพรึงมาก อ่ะแต่ว่าเอิร์ธต้องยังไงก็ต้องคุมเรื่องร้องให้ดีกว่านี้นะครับเวลาเรากระโดดไปมาหรืออะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบฟิตกว่านี้ดูแล้วต้องฟิตกว่านี้แต่ว่าทีนี้วันนี้พี่ว่าโดยรวมภาพโดยรวมเอิร์ธทำได้ดีเดินซ้ายเดินขวาดูไม่โลกจนเกินไปไม่เหมือนอาทิตย์ที่แล้วแล้วก็คุมเรื่องร้องได้ดี พี่จีบเอิร์ธจ้ะ
ขอบคุณครับ
ตกลงจีบนะฮะ
จีบค่ะตกลงว่าจีบค่ะ
คุณตีครับ
พี่ก็โสดนะจ๊ะ
ครับ
ขอบคุณครับคุณตีครับ
น้องเอิร์ธพี่ติ๊กอาจจะไม่เคยเจอน้องเอิร์ธมาก่อนแต่ว่าตอนเพลงแรกนะครับก็ได้เห็นบางจุดที่เป็นจุดบอดนะฮะ ก็ พี่ติ๊กเอาใจช่วยนะเพราะว่าเพลงนี้จริงๆเป็นเพลงสนุกมาก
ครับ
แล้วก็ในประโยคแรกๆเนี่ยจะเป็นเสียงค่อนข้างต่ำพี่ติ๊กก็กำลังเอาใจช่วยว่าเดี๋ยวต้องมีเสียงสูงแน่ๆเลยนะครับพอมีเสียงสูงแท้จริงแล้วจริงๆเอิร์ธทำได้ดีนะครับแต่มันมีอยู่จุดหนึ่งก็คือว่าอาจจะมีเล่นท่าเยอะไปนิด เพราะว่ามันจะมีผลถึงต่อเนื่องคาบเกี่ยวไปถึงการร้องด้วยเพราะนั้นลดท่าลงมา
ครับ
concentrate เรื่องของการร้องนะมุ่งมั่นเรื่องของการร้องได้อีกนิดหนึ่งนะครับก็เพราะว่าไม่งั้นถ้าเต้นเยอะในเสียงกระเสาได้นะครับเอาใจช่วยนะถือว่ามาถูกทางแล้วคนนี้มาถูกทางแล้วเอิร์ธมาถูกทางแล้ว
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณแมวครับเชิญครับ
สวัสดีครับเอิร์ธ
สวัสดีครับพี่แมว
วันนี้ relax ขึ้นนะทำได้ดีครับ ก็ เสียงสูงเนี่ยเอิร์ธทำได้ดีแล้วแต่ว่าเสียงต่ำเอิร์ธต้องปรับปรุง
ครับ
เพราะว่า ตรงท่อน A เสียงที่มันจะต้อง control พวก chest tone เนี่ยคือมันเพลงนี้มันไม่ถึงขั้น chest tone หรอก แต่ว่าการที่ร้องอยู่ระดับเสียงตรงเนี้ยแล้วเอิร์ธมี move อะไรด้วย มันทำให้เสียงสั่นแล้วมีเพี้ยนที่ได้ยินมีเพี้ยนอยู่
ครับ
นะครับ ปรับปรุงในเรื่องของโทนต่ำของตัวเอง โทนสูงทำได้ดีแล้ว แล้วก็วันนี้ lively ครับ ดูแล้วมีความสุขดี
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
และนี่ก็คือเอิร์ท V10 ครับ